โรคเหงือกอาจทำให้คุณเป็นโรคเบาหวานได้แบบไม่รู้ตัว
เฮ้ยกินดิอันนี้อร่อยลองยังเอออร่อยมากเลย
อืม
อร่อยปะ
อร่อยอะ
โอะ
เป็นอะไรอ่ะ
ก็เราเคี้ยวข้าวไปโดนฟันซี่ที่มันโยกอะดิเป็นมาสักพักแล้วเนี่ย
อ้าวแล้วทำไมไม่ไปหาหมอปล่อยไว้ทำไมเนี่ย
ช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยไปก็ได้แค่ฟันโยกนิดเดียวเอง
ไม่กลัวโรคเหรอเดี๋ยวเข้าไปในร่องฟันนะ
มันไม่เกี่ยวกันหรอกนะกินข้าวต่อเหอะจะได้ไปเล่นเกมกัน
เป็นเรื่องที่หลาย ๆ คนมักจะมองข้ามแล้วก็ละเลยไปนะครับว่าสุขภาพในช่องปากเนี่ยจริง ๆ เนี่ยมันสามารถจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพโดยรวมของคนคนนั้นได้นะครับในกรณีที่สุขภาพปากเราไม่ดี เช่น มีโรคบางโรคที่มันอยู่ในช่องปากเรา โรคนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะส่งผลกระทบต่อโรคทางระบบอื่น ๆ ได้เช่นเดียวกันนะครับ
โรคที่พบมากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับโรคเหงือกสาเหตุก็คือเกิดมาจากขี้ฟันของเรานั่นเองนะคะแล้วก็ถ้าเราแปรงฟันไม่สะอาดขี้ฟันมันสะสมอยู่เป็นเวลานานเชื้อโรคในขี้ฟันมันก็จะทำให้เกิดการอักเสบของเหงือกได้พวกเชื้อโรคเหล่านั้นแล้วก็สารที่เชื้อโรคปล่อยออกมามันก็สามารถซึมเข้ากระแสเลือดแล้วก็ออกไปสู่ร่างกายทำอันตรายต่อร่างกายได้ค่ะ
ตัวอย่างเช่น สมมุติว่าถ้ามันมาเกิดทำให้เส้นเลือดที่หัวใจมีการแบบหนาขึ้น ก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจวายได้ ถ้าไปเกิดผลเสียต่อเส้นเลือดสมอง ก็อาจจะเกิดภาวะเช่นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ อีกหนึ่งโรคที่สำคัญมากๆ แล้วก็มีการศึกษากันมากๆ ก็คือว่าโรคเบาหวาน ก็คือไอ้ตัวโรครำมะนาดหรือว่าการอักเสบของเหงือกเนี่ยนะครับมันไปเพิ่มความดื้อต่ออินซูลิน
โรคเบาหวานในผู้ใหญ่ ส่วนใหญ่เกิดจากภาวะดื้อต่ออินซูลิน เซลล์ต่างๆของร่างกายไม่สามารถดึงน้ำตาลจากกระแสเลือดไปใช้ได้ และหากผู้ป่วยโรคเบาหวานเป็นโรคปริทันต์อักเสบร่วมด้วย จะมีอาการอักเสบที่แพร่กระจายออกมาจากช่องปาก ยิ่งทำให้ภาวะดื้อต่ออินซูลินรุนแรงขึ้น และทำให้การควบคุมน้ำตาลในเลือดยากขึ้นด้วย แล้วคุณหมอเคยเจอผู้ป่วยที่เป็นโรคในช่องปาก แต่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคเบาหวานบ้างหรือเปล่าครับ
เพิ่งเคยเจอเคสมาเลยค่ะเป็นอายุเพียง 40 ปีเองมีอาการเจ็บเหงือกก็เลยขอมาตรวจค่ะพอตรวจเนี่ยก็พบว่าในปากนี้แบบมีหนองเต็มไปหมดเลยแล้วอาการเนี่ยแสดงถึงว่าเขาเป็นโรครำมะนาดก็เลยแนะนำไปตรวจร่างกายก็คือระดับน้ำตาลในเลือดก็ค่อนข้างสูงเลยค่ะวิธีการรักษาเราก็ต้องรักษาควบคู่กันไปทั้ง2โรคนะคะก็ทำการขูดหินปูนแล้วก็เกลารากฟันร่วมกับควบคุมสอนเขาแปรงฟันสอนเขาดูแลตัวเองทำงานร่วมกับคุณหมอโรคเบาหวานให้ คนไข้เนี่ยทานยาตามที่แพทย์แนะนำโดยสม่ำเสมอค่ะ
ก็เมื่อคนไข้ได้รับการรักษาที่ถูกต้องใช่ไหมครับ มันก็จะทำให้ส่วนหนึ่งก็คือคนไข้จะมีสุขภาพช่องปากที่ดีขึ้น มันมีงานวิจัยบางอันที่บอกว่าคนไข้ไม่จำเป็นต้องได้ยาเพิ่มเติม แค่มาขูดหินปูนเนี่ยก็สามารถที่จะลดระดับน้ำตาลในเลือดของคนไข้ลงไปได้แล้วนะครับ
วิธีการดูแลสุขภาพช่องปากสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน คือการแปรงฟันวันละ2 ครั้ง ร่วมกับการทำความสะอาดซอกฟันอย่างสม่ำเสมอ และควรมีการเฝ้าระวังโรคในช่องปากอย่างใกล้ชิด โดยการพบทันตแพทย์อย่างน้อยปีละ2 ครั้ง ที่สำคัญต้องมีการควบคุมอาหารออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และทานยาเบาหวานตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด แล้วสำหรับผู้ที่ไม่ได้เป็นโรคทางร่างกายต้องมีการดูแลสุขภาพช่องปากอย่างไรล่ะครับคุณหมอ
ก็อยากแนะนำให้คนไข้ทุกคนไปพบทันตแพทย์อย่างเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ อย่างน้อยๆก็ขอปีละ2 ครั้งนะคะ เพื่อว่าจะได้ไปตรวจสุขภาพช่องปาก แล้วก็ไปขูดหินปูนด้วย เวลาอยู่ที่บ้านก็สามารถดูแลตัวเองได้โดยการแปรงฟันให้สะอาดทั่วถึง แล้วก็อย่าลืมใช้ไม้ขัดฟันหรือแปรงซอกฟันทำความสะอาดบริเวณซอกฟันด้วยค่ะ
อยากจะเน้นย้ำอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ก็คือว่าในกรณีที่เรามีโรคทางระบบอยู่แล้ว ส่วนตัวของเราเอง แล้วก็การดูแลทั้งสุขภาพโดยรวม คือสุขภาพโดยรวมของร่างกายนะครับ แล้วก็สุขภาพในช่องปากเนี่ยควรจะเป็นการดูแลแบบรวมกัน ไม่ว่าคุณจะเป็นโรคความดันเบาหวานหรือว่าไขมันในเลือดสูงอะไรอย่างเงี้ยก็คือไปพบแพทย์อย่างสม่ำเสมอ ร่วมกับว่าพบทันตแพทย์เพื่อช่วยดูแลในอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ
หูมันฟันผุมันปวดลึก นี่ก็เลยว่าจะมาปรึกษาหมอเนี่ยว่า จะรักษารากฟันหรือว่าจะทำรากฟันเทียมไปเลย
การรักษารากเทียมด้วยระบบดิจิตอลนะคะ ก็คือการนำเทคโนโลยีดิจิตอลมาช่วยในการประเมินผู้ป่วย วางแผนการรักษาทำการรักษาในขั้นตอนการฝังรากเทียมและการบูรณะบนรากเทียมนะคะ